สวัสดีครับผม Punk O zone นะครับวันนี้เรามาอยู่กับ
Roblox
map กาวพีเย่
map กาพี
สำหรับวันนี้นะครับมีอัปเดตใหม่เข้ามาใน map กาวพีชนะครับนั่นก็คือ นี่ครับผมอาวุธใหม่นะครับก็คือดาบเซเบอร์ของแชงคูดนะฮะแล้วก็มีผลระเบิดนะครับ ไป
แล้วก็มีท่าใหม่ของ
แบล็กเลกด้วยนะ
มีขนมด มีท่าตัวทีนะ
ใส่เร็วแล้วก็มีท่าโมจิด้วยนะนี่ไงโอ้เหนียวหนึบเหนียวหนึบเลยนะ
ไม่มี
ให้มันโกงกว่าเดิมสินะครับท่านผู้ชม เราจะ อันดับแรกนะครับเราจะสอนวิธีไปหาแบ็คเลกกันก่อนนะฮะ ตามมาเลยครับ
อยู่ของโน้นไม่ใช่เหรอ
เอาเรือก่อนดิ
อ๋อลืม
เอาเรือก่อนนะครับ จึ๊บ นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตซื้อเรือก่อน สองนำไปก่อนเลย คนมีผลปีศาจเคลื่อนที่นี่มันสะดวกจริงๆ
ผลฟินิกส์ก็ดีนะ
คนละที่หรือเปล่าสอง
ฮะ
ไปหาแบ็คเลกก่อน
แบ็คเล็ก
ส่วนแบ็คเลกจะมาทางใกล้ๆของเกาะทรายตรงนี้นะครับแล้วมาตรงนี้เลย
อ๋อ
นี่ครับผมแล้วมาตรงนี้ได้เลยเราสังเกตเห็นเป็ดสองตัวนะครับ ตัวที่เป็ดที่มีห่วงยางเล็กๆครอบอยู่นี่จะขายเป็นทางด้านโซลูนะฮะส่วนเป็ดตัวที่อยู่ตรงสนามหญ้าตรงนี้จะขายเป็นทางด้านแบ็คเล็กนะครับ ใช้ตังค์โดยประมาณนั้น1 ล้านนะฮะ แล้วแบ็คเล็กได้ทำการ remodel ใหม่ให้เท่กว่าเดิมนะครับ นี่ครับชุบชุบนี่คอยสมเป็นซันจิขึ้นมาหน่อย แล้วก็มีท่า E ที่เท่กว่าเดิมนะฮะเจ้า ท่า B-boy ของซันจินี่เหมือนอนิเมะเลยใช่ไหมสอง
ใช่
จริงจริงเอาละครับเดี๋ยวเราจะไปเกาะ ที่มีดาบเซเบอร์อยู่เลยนะครับ ตัด เอาละครับ เอามาสักครู่สองเอาละครับ มาถึงเกาะที่มีดาบเซเบอร์ของแชงคูดอยู่นะครับนั่นก็คือเกาะสลามนั่นเองนะครับเกาะบอสสลามสีฟ้านะครับ ก็เดินเข้ามาทางนี้นะครับแล้วเลี้ยวซ้าย เรียบๆชายฝั่งมาทางนี้ ผมกับน้องนี่ หากันทั่วทั้งเกาะเลยนะฮะหามันมาทุกเกาะเกือบหาไม่เจอดีว่าความโชคดีนี่ครับมันปักอยู่อย่างเนียนเลยเกือบมองไม่เห็น มาละครับแล้วผมจะซื้อให้ดูกันเลยนะครับ โดยต้องใช้เงินทั้งหมดนะครับ150 ล้านและต้องมีเลเวล 1,250 ขึ้นไปนะครับ กดเลย ได้มาแล้วครับ ที่ไหมล่ะ เดี๋ยวเราไปดู skill กันที่เกาะทรายกันเลยครับ ตัด เอาละครับเรามาดู skill กันเลยนะครับจะ แม่งเอ้ย อุ้ยอุ้ยเท่เท่มากเท่มาก skill เท่มากแต่เดี๋ยว cut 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 ก่อน cut เอาละครับเรามาดู skill ของดาบเซเบอร์กันเลยนะครับ เอานะครับอึ๊บ skill E นี่เป็นท่าเหมือนตอนที่ ถ้าเป็นท่าเหมือนในเกมที่แชงอยู่เลยนะฮะ เป็นท่าทิ่มดาบลงบนพื้นนะครับแล้วก็ท่า R นะครับ ฟึบโอ้โหเท่จริงๆนะฮะส่วนท่า T นี่กับท่า F นี่จะไม่มีนะครับ ส่วนท่าฟันปกติ ก็อยู่ที่ 100,000 นะครับ ส่วน damage ของ2 skill นะครับ ท่าแรกจะอยู่ที่ 190,000นะฮะ ส่วนท่า R นะครับจะอยู่ที่ 150,000-60,000 นะครับ อัปเดตตอนนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ remodel
ผลบ้อง
แบ็กเล็ก กับดาบเซเบอร์ใหม่ของแชงคูดนะฮะแล้วก็ ท่ากด T ของโมจินะครับใช่ไหม
ใช่แล้ว
ท่ากด T ของโมจินะครับเดี๋ยวไปดู เอาละครับแล้วก็อีกหนึ่ง อันนะครับก็คือผล skill T ของผลโมจินะครับแสดงให้ดูหน่อยสิ แสดง skill T ผลโมจิให้ดูหน่อย นี่นะครับก็คือ skill ล็อกนะฮะจะไม่มี damage แต่เอาไว้ใส่ combo ต่อเฮ้ยอย่าเพิ่งยิงผลโมจิล่วง
อ่ะหมดยังไง
กระเด็นไปแล้ว <laughs> เดี๋ยว
ไม่เป็นไร
เอาละครับแล้วก็อัปเดตอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เกือบลืมไปเลยนะเพราะมันดูไร้สาระมากเลยนะ ก็คือผลบอมนั่นเองนะครับผมอ่ะลองกินเข้าไปดิ ส่วนผมได้กินเข้าไปแล้วนะครับซึ่ง ขนาด ต้องบอกว่าขนาด อัพมาขนาดนี้
เดี๋ยวไม่เอา
ขนาดอัพมาขนาดนี้ damage ยังไม่เท่าไหร่เลยนะ ดูไม่ค่อยเก่งเลย นะครับ skill E คือการปล่อยแรงแล้วปล่อยเหมือนกระสุนระเบิดเข้าไปข้างหน้านะครับ skill R
โทษที
น่าจะโดนท่าคิงโนบไม่ใช่หรอก skill R นะครับเป็นการปล่อยไฟระเบิดรอบตัวนะครับส่วน skill T จะเป็นการพุ่งไปนะฮะคือปานไฟของทันจิโร่นั่นเอง
ฟันตะวัน
ปานตะวันเหมือนอยู่นะนี่ไง <laughs> นะครับอัปเดตนี้ก็มีอยู่เท่านี้แหละครับก็คือดาบเซเบอร์ของแชงคูดแล้วก็การ
อืม
remodel ใหม่ของแบ็คเลกนะครับแล้วก็ผล ระเบิดนะฮะ แล้วก็ skill T ของผลโมจินะครับ อ๋อเกือบลืมไปเลยนะครับสำหรับคนที่มาดูช่อง Punk O zone นะครับ <coughs> เราจะมีกิจกรรมนะครับแจกผลไม้ปีศาจนะครับในวันที่13นะครับ เราจะแจกผลโมจิเนี่ยทั้งหมด1 2 3 4ผลนะฮะ ผลโมจิทั้งหมด4รางวัลนะครับแล้วก็ผลซัน1รางวัลผลแซน1รางวัลผลฟินิกซ์1รางวัลนะครับ เราจะประกาศผลในวันที่ 13 นะครับ ตอนบ่ายโมง ถ้าใครที่อยากเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ให้มากด Subscribe และไปกดไลค์เพจ Punk Ozone ด้วยนะฮะ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ใต้คลิปนี้ว่า
คอมเมนต์ใน Facebook ก็ได้
ใช่คอมเมนต์ใน Facebook นะฮะ คอมเมนต์
ในเพจ
ขอย้ำนะครับ คอมเมนต์ในคลิปใน Facebook นะครับ คอมเมนต์ ทุย ครับ เราจะมีกิจกรรมแจกผลไม้ปีศาจกันนะครับนั่นคือผลโมจินะครับ ทั้งหมด 4 รางวัลนะครับ ผลแซน1รางวัล และผลฟินิกซ์1รางวัล และผลซัน1รางวัลนะครับ แล้วถ้ามีเวลาเหลือนะครับ เราจะมากดผลแจกต่อกันด้วย และมีรางวัลอื่นๆอีกด้วยสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับรางวัลนะครับกติกามีอะไรบ้าง 1. กด Subscribe YouTube Punk O zone กดไลค์เพจ Facebook Punk O zone 2. ไปคอมเมนต์ใต้คลิปในเพจ Facebook Punk O zone คลิปนี้นะครับจะมีชื่อว่าอัปเดตใหม่ ดาบแชงคูดผลและผลระเบิดนะครับ แล้ว อย่าลืมพิมพ์ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ พิมพ์ใต้คอมเมนต์ในเพจ Facebook Punk O zone ว่า อยากได้เพราะอะไร แล้วพิมพ์ชื่อใน Roblox มานะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ add ไปนะครับ ชื่อใน Roblox ของผมมีชื่อว่า Punk O zone 0471 นะครับ อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันนะครับ
underscore
และจะประกาศผลกิจกรรมในวันที่ 12 นะครับ ตอนบ่ายนะครับ อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันนะครับ ส่วนคลิปนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ